รู้สึกว่าไอตัวโบท็อกซ์อันเนี้ยมันเห็นผลเร็วมาก คือแบบ แบบเป็นเซอร์ไพรส์มากยังบอกหมอเลยกลับมาบอกหมอว่าแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆตัวนี้ รู้สึกว่าไอตัวโบท็อกซ์อันเนี้ยมันเห็นผลเร็วมากนะคะ
อืม
ปกติแล้วว่าเคยฉีด ยี่ห้ออื่นมา มันจะใช้เวลานานนะเกือบเดือนกว่าจะเห็นผล แต่อันเนี้ยคือแบบ สามสี่ วันแรกก็เริ่มรู้สึกเลยว่าเอ่อกรามอะยุบลงเร็ว
กรามกรามยุบเร็ว
จริงๆตอนที่หมอจับอะคือ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เพราะว่าไม่ได้ฉีดมานานไม่ได้ฉีดมานานมากแล้วค่ะ
อืมใช่ทิ้งท้ายน่าจะแบบเป็นปีไหมคะเป็นปีเนาะ
เป็นปีค่ะเป็นปีน่าจะเกือบสองปี ทีเนี้ยพอหมอจับบอกหูใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้ว
อืม ใช่เลย
หมอบอกว่าลองฉีดตัวนี้สิพอฉีดไปปุ๊บอะค่ะ รู้สึกว่าสามสี่วันแรกอะเล็กลง
เล็กเลยใช่ไหมอืม
ใช่แต่พออาทิตย์หนึ่งอะโหแบบหายไปเกือบหมดอะคือแบบ แบบเป็นเซอร์ไพรส์มากยังบอกหมอเลยกลับมาบอกหมอว่าแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆตัวนี้
แล้วส่วนหน้าผากล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ส่วนหน้าผากอะค่ะรู้สึกว่ามันไม่โบ๊ะอะเพราะว่าเวลาใช่มันไม่แข็งคือมันยังสามารถที่จะแสดงสีหน้าได้อยู่เพียงแต่ว่าตรงนี้แหละที่มันปัญหาเยอะๆอะค่ะมันจะหายไป
ไม่แข็ง อืม เส้นเอ่อตรงหน้าผากอืมแต่
ใช่แต่ตรงเนี้ยตรงบริเวณหัวคิ้วอะค่ะมันยังแบบเออยังยังเคลื่อนไหวได้อยู่
อ่ายังเคลื่อนไหวได้ เวลาจะตัดสินใจก็ไม่ได้มองแค่ราคาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่คือเอาจริงๆถ้าดูในท้องตลาดอะมันก็จะมีบางอันที่แบบสองพันสามพันอะ
อืม ถูกมาก
คือใช่ซึ่งเราอะไม่เคยคิดจะมองคือเรารู้สึกว่าเอาเอาอะไรมาอยู่บนหน้ามันอาจจะต้องดูรีวิวนิดนึงทีเนี้ยที่เนี้ยรีวิวแน่นเหมือนเวลาเราอ่านเราจะรู้ว่าเขาแบบ
อืม ใช่ไหม รีวิวจริง
รีวิวจริงหรือรีวิวแบบซื้ออะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อันนี้ก็รีวิวจริงนะคะไม่ได้ไม่ได้ซื้อใดๆใช่
อืม อืม ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อตัวนะ
พออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจก็พอเข้ามาคุยอะค่ะก็
ค่ะ อืม
เลือกเองด้วยจริงๆแล้วมีสองยี่ห้อนะ
ใช
อ่าน่แล้วก็แบบไม่เอาจะเอาตัวแพง
อ่าใช่ไหม
เราไม่ได้ใช้เยอะด้วยใช่ไหมคะหมอ
ใช
คือบ่อกตกใจมากที่หมอบอกเราฉีดไปประมาณหกสิบยู
หกสิบยูนิตเท่านั้น
ซึ่งเวลาไปที่อื่นนะคะ คือเขาจะแบบร้อยยูร้อยยูเราก็จะถามหมอว่าหกสิบยูนี่มันพอเหรอคะอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันเหลือๆเลยนะมันพอแบบ
อืม มันพอเหลือโดสที่หมอคำนวณให้พี่กัสก็คือ หกสิบ ยู ทั้งหน้านะคะ ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองยาด้วย แล้วก็อยู่นานด้วยตัวนี้นะ แต่ที่สำคัญนะคะ ทางนี้ทั้งนั้นว่าจะโบดีแค่ไหนนะ แต่ถ้าเราฉีดผิดจุดผิดตำแหน่งเนาะ ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ฉีดก็มีผลเหมือนกัน ไม่ได้ดูแค่ข้อดีของโบท็อกซ์อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคการฉีดตำแหน่งที่ฉีดล้วนมีผลในเรื่องของการเกิดประสิทธิภาพขึ้นมาเนาะ ใครที่อยากจะแบบว่ามาปรึกษานะคะ การฉีดโบท็อกซ์แบบพี่กัสนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ที่คลินิกนะคะ หรือว่าจะสอบถามทาง Facebook Inbox มาก่อน หรือว่าทาง ไลน์ แอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีทีมงานมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวหมอเองนะคะ ที่ช่วยในการให้คำปรึกษาเนาะ